รอบนี้สู้ไหม
สู้ครับ
ไปดูกัน รอบนี้จะมาในธีม สอง สอง ค่ะทุกคน ขอคำคมหน่อย
คมไม่กลัวกลัวไม่คมครับ
คนนั้นที่เธอชมโดนเราลากหัวคมๆแล้วนะ
ว้าว โอ้โห แต่ละทีมคำคมยังเจ๋ง ตอนนี้ก็เริ่มเข้าเกมกันแล้วนะคะ พี่แมนจะอยู่กับบ่าวอาร์มส่วนนัททิวจะอยู่กับพี่ไม้ รอบแรกพี่ไม้ก็ลุยอย่างเต็มที่เลยค่ะ กัน ice wall แบบไม่กลัวเปลือง จากนั้นนัททิวก็พาจัดการไปแล้วครับหนึ่งศูนย์นัททิวบอกรอบนี้ขอเอาคืนก่อนแล้วกัน มาจ้ะมาต่อตาที่สองกันเลย นี่ก็กัน ice wall แบบไม่กลัวเปลืองเช่นกัน กระโดดมาแล้วจัดการเลย โอ้โห ล้มเฉย เอาแต่ว่าชนะเฉยเลยค่ะทุกคน มา มาดูพี่แมนเล่นบ้าง เนี่ยนางกระเลงส่องกล้องอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่รู้จะส่องทำไม ส่องไปส่องมาโดนจัดการตุยเฉย เหลือพี่เบาอามค่ะ นัททิวก็จะจัดการ แต่ปรากฏว่าเอาโดนซะแล้ว งั้นรอพี่ไม้ให้จัดการเอง แต่อยู่ดีๆชนะเฉย เพราะพี่เบาอามโดนวงบีบค่ะ
เอออะไรก่อนเนี่ย ตุยพ่อวัว
มาค่ะ รอบนี้พี่เบาอามบอกขอแก้ตัวบ้าง เมื่อกี้ตุยวงนะคะพลาดไปหน่อย โอ้โห ชุดของพี่เบาอามอย่างเท่เลยอะทุกคน
ไอ้ไม้ไม้ไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ ไอ้ไม้
โอ้โห รอบนี้พี่เบาอามเก็บหมดค่ะ ตอนนี้ก็ห้าหนึ่งแล้วนะครับทุกคน นัททิวกับน้องไม้นำค่ะ และก็จัดการไปอีกหนึ่ง โอ้โห สุดยอด พี่แมนกับเบาอามก็เริ่มตึงเครียดกันแล้วนะคะ ส่วนนัททิวบอกรอบนี้ชิลมาก และนี่คือรอบตัดสินจัดไปแล้วหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งแล้วครับทุกคน
มีชนะก็ไม่
และแล้วนัททิวกับน้องไม้ก็โบยาแล้วค่ะ ชนะขาดร้อยอะครับ
เย้เย้เย้
ส่วนพี่แมนกับเบาอามแพ้ค่ะ รอบหน้ามีแก้ตัวกับพี่หนูนะ ใครรอดูคอมเมนต์มาเลย